Bonfire!
โอ้โห เห็น trailer ทีแม่แจ้วสวัสดีครับพบกับรายการ VeryNoob theGamer คนกากคนหนึ่งที่มา cast โอเค Replay Mission ก็ขอประทานโทษที่แอบเล่นเป็นนิดหนึ่งนะฮะ คือเราจะมาบอกเกี่ยวกับเนื้อเรื่องต่างๆ วิธียิงคงไม่ต้องนะ กดคลิกอย่างเดียวก็น่าจะรู้ แต่อันนี้ใน Battlefield 4 เนี่ย จะมีความสำคัญอย่างหนึ่งคือ มันจะสามารถใช้ cover ได้ โอ้เยี่ยม Battlefield 3 ล่ะ cover เหรอ มึงก็เป็นตัวแบบเหมือนบอทโง่ๆอะฮะ ให้มันยิงมา แต่ถ้าเล่นกับคนก็ต้องใช้ความเก่งเท่าที่มีฮะ โอเค Battlefield 4 เนื้อเรื่องเป็นยังไง เราก็ต้องมาดูกันเทียนิดเทียหน่อย เราจะเอามันจนจบให้ได้นะฮะ ไม่จบยังไงก็เอาให้แม่งจนจบอะมา คลิปจะยาวแค่ไหนผมไม่หวั่น หวั่นที่ว่าคุณผู้ชมจะไม่ได้ดู โอเค มา รอก่อน ทำออกมาสวยนะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละ ใครที่คอมไม่แรงหรือว่าสเปคไม่ดีก็ขอประทานโทษด้วย ลิงลิงดึง เพลงอะไรวะ ตึงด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 ึง ชาว้าว Electronic Arts Present มันจะมีว่างอย่างนี้อย่าไปสนใจมันนะฮะ เนี่ยหมุน360องศา This game โอเค Battlefield 4 โอ้แม่น ฉันไม่อยากตายด้วยเพลงนี้เลยอะ นี่ไอริส นายรู้เปล่า
Negative stat, Sergeant.
ไปไม่เป็นเลย กู
Hey, Recker.
เฮ้ย ลักเกอร์
Recker, you conscious? Get back in the game, man.
you conscious
Stay with me.
โอเค กลับมาในเกมหน่อย
Nice play, Recker.
มิชัน
That is some of the finest driving I've ever seen.
ลักเกอร์ นาย ขับเนี่ย
Right there until the end. Hit the light pack.
โอเค โอเค เปิดไฟสิ โอเค
Oh, shit.
เสียงเพลง
Fudge. Fit in, Sergeant. Irish,
โอ้โห ทำออกมาสวยมาก
the worst thing we can do in a situation like this
ดูน้ำ ดู แสงสะท้อนนะฮะ
is panic. Talk like that, man. You scare the crap out of me. Pack, help me move this seat, man. We're still sinking. Shit.
ทำไงดี เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
I'll get you out of here, Dunn. You hear me? How, man? The doors are stuck shut.
เปิดประตูก็ เปิดไม่ได้
Shit!
เฉย
This wasn't how it's supposed to happen, Irish.
โอ้ ทำไงดีอะเนี่ย
Recker,
แล้วก็เอาปืนฉัน ไป
take my gun. The fuck are you thinking, Dunn?
เอาไปตอนนี้ เลย
The fuck are you thinking?
เอ้ย มึงคิดอะไรเนี่ย ฮะเพื่อให้พวกเรารอดกัน
For the wolf to survive, it's got to chew off its own leg.
ให้หมด แต่ขาฉันมันติด
Fire!
ยิง
Negative, don't do it!
อย่าทำนะ เว้ย
Now, Recker, shoot out the window!
ยิงอยู่นี่เลยแล้วก็ยิงหน้าต่าง
That's an order! Don't you fucking do it, Recker!
เฮ้ย แกจะยิงเหรอล็อกแก
Save yourselves.
เพื่อแกจะช่วยทุกคนได้นะตอนนี้
Fucking bullshit, man. You hear me?
ต้องยิงว่าเพื่อให้ช่วยได้ทุกคนนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้อยากยิงเลย ตั้งแต่13 14นาที เฮ้ย อะไรอ่ะ ประตูแล้ววะ ให้เช็ค ไม่มี โอ้กดที่จะเป็นการเหมือนแบบ <laughs> มีด่าเล็กน้อยนะ โอเค มีใครไหม อย่ามีนะเว้ย มีแต่ดาบ โอเค เรารีบขึ้นไปกันดีกว่า เดี๋ยวทางนี้ดิ โอ้ ต้นไม้สวยจุง E open เฮ้ย เฮ้ย นี่มันพวกกองทัพจีนนี่หว่า เห็นในเรื่องภาคนี้มันในเรื่องอาจจะไม่ค่อยสนใจแต่ภาพรัสเซียก็ใช้ได้ เอ้ย เอาออก โอ้โห
Damn it, Recker.
โอ้ย
I almost shot you in the face.
แล้วแกเนี่ยเกือบยิงหน้าแกแล้วนะเมื่อกี้
You lost your tail.
เฮ้ย เฮ้ย ยิงยิงยิง
Ease up, Pac.
มึงอย่าทำให้กู ตกใจ ส
Where the hell you been?
ิ
After the handoff went pear-shaped, I came straight here. They were Russians, right?
พอไปจากนี้เรา
Spec ops, one second they're there, the next they're not.
ก็ไปไม่ได้ ไปได้แค่รัสเซียนะฮะ
Take deep breaths, son. You got the intel?
Yeah,
โอเค
got it.
Nice play.
<laughs> เอ๊ะ ขึ้นมาตรงนี้เลย เออ มันไม่แปลกกว่าทหารด้วย กัน
It's already daylight.
เออ แล้ว ไอริชอยู่ไหนอะ
We gotta get to the extraction point.
ไอตัวดำๆอะ
You got a 20 on Irish?
ไอเมื่อกี้ ที่มันบอกอย่าให้เรายิงอะ
Thought he was with you.
แต่เราต้องยิงอะเพราะไอคนนี้มัน
Breaking radio silence. Tombstone 3, Tombstone Actual.
สั่ง
What's your 20?
อะไร อเมริกัน อเมริกัน แล้วก็น่าจะอเมริกัน โอเค เอา
Clean copy, Irish. We got you. Recker, gear up and get ready.
โอเค ไปเตรียม ตัวแล้วก็
Position by the window. We got
เอาปืนอะไรดีนะ ชิวๆเลย โอเค
cover Irish.
โอเค พี่สาวทำข้าวมาให้กิน ขอบคุณครับ โอเค
There he is!
เอาไอริช
Irish, watch out!
มาไอริช โอ้โห เฮช็อต ดับเบิลคิว ออกไปจากกูซะ
Recker!
โอเค
Hostiles in the windows across!
แล้วก็ช่วยเขาจากหน้าต่างเนี่ยแหละ โอเค ศัตรูอยู่ทางหน้าต่าง เรียบร้อย เฮช็อต จำได้
More incoming.
เดี๋ยวก็มี
See him?
เฮ้ยโหห่ออะไรอะ
He's down, he's down. Two more on the left. Drop him!
กูจำได้ดี เออ เฮช็อต
Irish, get up here!
เขาเรียกว่าเล่นมาดี เมื่อกี้มันบอกว่าให้ไอริสขึ้นมานะฮะ เอาฟาร์มาสมาดีกว่า ฟาร์มาแรง
Anything still moving? Got them all.
เร็วเร็วเร็ว
Clear.
เคลียร์แล้วไปเร็ว ใช้ข้อมือหน่อย โอเค โอ้โห เก่งอยู่นะ ปีน ขึ้นมาได้
You okay, Irish?
Fuck, man. I guess the safe house ain't so safe.
โอเคทำค่อนข้างที่จะสมจริง
Tombstone, on the move.
โอเค ไปไปไป
Fortress, this is Tombstone Actual. We got the package, it stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction.
ผมชอบภาพเขามากอะสวย กด X จะเป็นการนั่งค้างเลยนะฮะ
Whoa, in the atrium.
ไหนดูซิ โอ้ย
Haven't spotted us. We'll take them out together. Tag them and give the signal.
ยิงยิงยิง
Good teamwork, Tombstone.
โอเค ตายกันแล้ว โอเคปาระเบิดไปเลย เรียบร้อย Headshot ไป
Clear!
เคลียร์เร็วครับ
Give me a sit rep.
โอเค
No way around. Get down there.
โอเค ก็ ต่อไปก็เป็นส่วนที่เราต้องไปวางระเบิด <coughs> โอเค รีบปีนกันมาไอ้พวกกาก <laughs> ก็ไม่กาก ถ้าเป็นผมผมก็คงจะเมื่อยหน้าแข้งหน้าดู โอเค
Everyone okay?
ต่อไปให้ใช้ระเบิดนะฮะ ยิง โอเค
One, let's go.
ทำภาพออกมาสวยที เดียวเลย
Tombstone Actual, this is Firebird 2-1.
โอเค
We're inbound. What's your ETA? Over.
Good to hear you, Hawkins.
โอเค
We're making progress.
Get your guys up on that roof.
ไหนดูสิ
Don't keep me waiting.
เอ้ย เอาปืนลงไอ้น้อง อะไรอ่ะ
Right. Scan the area.
โอ้โห ได้กล้องมา แพงขอบคุณพี่
That's the building.
พอดี ไม่มีเงิน
More like half a building.
เขาบอกให้เช็ครอบบริเวณนี้นะฮะ ว่ามีอะไรหรือเปล่า ไหนดูสิ ไม่มีวะ
Come on, Recker.
ลอง
The binos are very helpful.
โอเค
Yeah, the two smokestacks.
มี ประมาณ 5 คน
Straight across. You see it, Recker?
เห็นอะไรไหมลักเกอร์ มึงไม่เห็นเหรอเนี่ยฮะ โอเค
Easy now.
โอเค รอให้มันเป็นจุดเป็นแหล่งก่อนนะฮะ โอเค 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 เคลื่อนย้ายกันเป็นพลนะฮะ โอเค โอเค เราสามารถ stealth ได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปแบบยิง โดยการกด F หม่งหน้าแล้วเจาะคอแล้วต้องเอาสร้อยครับ เป็นตลอดเลย โอเค ไอ้สองจะมันจะหันหลังอะ เอาใจ โอเค เอามันออกซะ เอามันหม่งหน้า ปาดคอ เอ้า รู้ได้ไงเนี่ย
I'm all set, ready to go.
ตาย ผมจำได้ว่าตรงนี้มันจะมีรถ
There she is!
Be advised, I'm reading multiple heat signatures ahead.
Any chance of assistance?
Recker, you got it?
I'll cover your advance. Just send me targets.
Thanks, Firebird. Got that, Recker?
โอเค โอเค เราต้องกด Q เพื่อเป็นการเรียกขอความช่วยเหลือ โอ้ย แม่คุณช่วยกูยิงที โอ้ยโอ้ย เอาใช่ไหม อือหือ โอ้ย เอาเหรอ ไอริช
Ready to engage. Target acquired.
ยิง เรียบร้อย รอกาดให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ
Yeah, fire from the sky, baby!
เรียบร้อยตายไปตัวหนึ่ง โอเค ไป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  เคลื่อนพลเคลื่อนพล
Reloading. Be right with you.
กด E ค้างฮะ โอเค แล้วเพื่อนจะมานั่ง ให้เราทำการแว้น
Okay, give us your target.
แล้วกด E ก็เพื่อ เป็นการขับรถ โอเค อันไหนหนีไปหน่อยน้อง อู้โกโก้คัน แหก ฮ่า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  โอเค ไหนดูดิ
Okay, standing by for targets.
No problem.
ช่วยยิงด้วยนะน้อง
Coming in now.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอเค
Here we come.
นอเขากาดให้เราเรียบร้อยครับ กดหนึ่ง ปืนนี้แม่นกว่า โอเค หรือว่า โอ้ย
Stand by, we're reloading.
โอ้ ย วิ่งหนี อ๋อนี่ไปเกณฑ์ เอาไปเลย เอาไป นึกว่าเก่งเหรอ
Ready to engage. Give me a target.
โอ้โห อยู่ตรงนี้ มองไม่เห็น ยิงไม่โดนก็เวอร์แล้ว โอ้ thank you น้อง แลกเกอร์ก็อึด อยู่นะแต่
Hey, you got more heat signatures on the ridge ahead.
จะรู้สึกว่า สังเกตนะว่าตัวเอกจะ พูดไม่ได้เลย
Yeah, I see them.
All right.
โอ้ฟาก โอตาคุ คุขวด กดคิวค้าง
We're reloading. Hold on.
โอ้ย รอให้มันสั่งการได้ก่อนครับ ใช้เลย โอเค
Affirmative.
อุ้ย โอ้โห หมอบเลย หมอบ
Ready to engage.
เดี๋ยวดิ มีคนไหม ไม่มีอ๋อ สาดแม่ง โอเคช่างมันฮะเรารีบไป
Ready to engage. Give me a target.
Hang on, wait.
เฮ้ยสไลด์อย่างเฟี้ยว โอเคไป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 ไม่ยงไม่ยิงแม่งครับไปกันดีกว่า ยิงไปเสียเวลา โอเค เรามาถึงจุด save ไม่ใช่ดิเหมือนจุด checkpoint อะประมาณนั้นปะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดโอเคเอา Scout Elite มา
Copy that. Engage.
โอเค มันจะได้ใช้เยอะฮะ
Gotta pull away to stay clear of their RPGs.
ดูสิ มี1 ตัว
Stick to the plan, Dunn.
2 ตัว 3 4 ตัว
Push on to the roof.
Roger that.
โอเค
We'll be there.
ยิง เรียบร้อย โอ้ยสามหัว เอี่ยเอ้ยโดนสักที โอเค ก็ยังไม่แรงเท่าแบบไรเฟิลอื่นๆ เอาเหรอ โอเคเราก็ไม่ต้องออกไปบู๊เลย แต่เราต้องเล่นมาก่อน <laughs> ดันมา cast ตอนนี้แล้วก็ขอเสียมารยาทก็ตรงนี้ด้วย
I'm taking cover.
เอาเหรอ โอ้ยไม่มันไม่มั่นใจ นี่ต้องยิง ถึงจะเป็นมอส ป่าระเบิดไปแล้ว ตู้ม โอเค โอ้ย โอเค ไป โอ้ โอ้โห หวบ โอ้โห อยู่กันเป็นดง ยิงนัดเดียวได้ไก่หลายตัวโอ้ตัวเดียว เซ็งอีกนัด เรียบร้อยปาไป2อันนี้อีก อีก2ตัว อันนี้อีก ตัวแม่งไม่โดนสักตัวเลยไปไป บูบู โฟกัสโฟกัสโอเค เอ้ยเอ้ยหลบ เฮ้ยอย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้มันมีถังอยู่ โดนถังขึ้นมายุ่ง โอเค โอเค ดูดีครับ ค่อยๆส่อง โอ้โหย เฮ้ย เอาละ เอาละ โอ้ย headshot ไม่ต้องเสริมดังกันเลย คนอย่างมอสไม่ชอบบู โอเค อู้ เรียบร้อยชนะ โอ้ อาย ก็ story หนึ่งอ่ะ หรือว่า mission หนึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็จะนานนะฮะ ต่อไปประมาณ 20 25 หรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมงว่ากินเวลาได้เยอะเลย ถ้าใครอยากหาเกมกินเวลานี่เลยครับ Battlefield ทั้งกินเวลาแล้วก็ให้ความคุ้มค่า ทั้งเรื่องภาพเสียง โอ้โห แม่เจ้าเลยอะชูนิ้วเลย นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง ชูนิ้วโป้ง เนี่ย ทำทั้งการสะท้อนแสง อ่ะ ดู ดู ดู
We're all alive, guys.
ละเอียดยิบย่อยเขาก็ทำ เ นี่ย
That's all that counts.
เห็นไหม สวย
Corners, guys.
เคลียร์ โอเค ไปกันดีกว่า ถ้าจะดีขนาดนี้ ไป เร็ว
This shit is the best way up.
It's the fastest. No time to explore any options.
โอเค เราต้องเร็ว
Wait till you see the terrace view.
มันเร็วนะ
Oh, I expect to be blown away. Shut up.
โอเค
Eyes peeled.
หุบปากไปเลย ประมาณนี้ป่ะ โอ้เฮ้ย อยากลง
Actual radar's lighting up. We got hostile air.
โอเค เดี๋ยวจะมีเฮลิคอปเตอร์หน้าแปะ
Son of a bitch!
โอ้ซาลาบิช เอาใช่ไหม โอ้เชียร์แล้ว อุ้ย ตกลงมา ไงต่อ เฮลิคอปเตอร์ไงครับ
Get up, get up, get up!
เก็บมาลุก ลุกแล้ว โอ๊ย
Motherfucker's gonna tear this place down!
โอเค โอเค รอเพื่อนก่อน โอ้ เออ ประทานโทษด้วย ตายเลย กินหน่อย ยำยำยำ <laughs> อร่อย โอเค เดี๋ยวเราเป็นป่าราบเลยฮะ ใส่เกียร์หมา เอาแล้ว เกียร์หมา หลบ หลบละ หลบละ กูไปละ เมื่อกี้กูตาย ขอให้พวกมึงรอดนะเพื่อน รักเพื่อน เออ โอ้ อะไรวะเนี่ย ไปละ มาอยู่ให้อายบ้านนา ไปแล้ว 4 คูณ 100 ไม่4 คูณ 100เดี๋ยวนี้8 คูณ 100แล้ว ไปแล้ว เอาแล้วเฉินหลงเข้าล่าง อุ้ย เร็วเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างหน้า วิ่งเร็วเท่ากับกระโดด สไลด์ก่อนแอบเฮ้ยอะไรโอ้โห โอ้มีใครล้มตามครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวปั้นไข่ปั้นไข่ปั้นไข่ ออกไปออกไปโอ้โหรอด เกือบโดนไข่ไปหรอ อะไรอีกอือหือ อะไร เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเครอดยัง รอดแล้วรอดแล้วกูถีบหินทับอีกอือหือ เฮ้ยจับมือกูไว้ไม่จับอีกโอเค ช่วยกูด้วย เช็ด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 โอเคเรากำลังช่วยเขา โอ้โอ้เครื่องบินพังไม่นะมีผู้หญิงด้วย อาจจะสวยก็ได้โอ้ยตกตกง่ายเออ โอ้อะไรผู้หญิงสวยๆไปหมดเลยเซ็ง
Holy shit. You okay, man? Pack, any sign of Hawkins and the rest of the crew?
No one survived that.
อร่อ ย
Get Dunn away from the wreckage!
I can't.
นั่นก็ไม่รอดคนเดียวหรอก
Try! I'm over here digging up Recker.
เออเอาแล้วก็ออกก่อนโอเค
Oh, my leg.
เออ
Oh, man.
ดันเนาะ
Oh, man.
โอ้ไม่เลยขาฉัน
His leg looks like pop sausage.
You're gonna be fine, Dunn.
อือ
You're gonna be okay, man.
โห
We're gonna get you out.
ขาที่
Pack the fuel!
ปวดแล้ว
Yeah, I know, I know.
รู้สึกว่ามันมีเวลาน้อยนะฮะแล้วเชื้อเพลิงที่อยู่
Stop!
ใน
Recker, cover me!
ไอเนี่ยเฮลิคอปเตอร์มันยังไม่หมด อ่ะ
Get out! Get out now!
ออกไปออกไปออกไป
Get out! No, no, no.
อุ้ย
No, you have to get out of here. It's not safe.
เร็วเอาไงเอาไง
Civilians.
Recker, I need your knife! Well, Force Staff Sergeant.
ไมกี้ฉันต้องการ มีด
Gotta cut the leg.
เพื่อตัดขาของฉันไง
Recker, come here!
นะแล้วก็เอามาเหอะ โอเค
A wolf stuck in a trap will chew off its own leg to survive.
จับปืนเขาแล้วแบบ เดี๋ยวส่งเคราะห์ปั้งให้ช็อตฮ่า
Come on! The bones powder, just flesh and uniform keep him in here.
เร็ว เร็วเร็วให้ฉันรอดจากที่นี่ไง
Do it! Cut it now!
ตัดเดี๋ยวนี้เลย อ่า
We gotta go.
อุ้ย มีดที่ทำด้วยอะไรเนี่ยมีดกิ
Is he dead?
โต้ต้องกราบตีนเลย
He's not dead, he's just passed out. You're the combat lifesaver, man.
ขนาดมีดพก อย่างนี้ยังสับโอ้โห
You should know this, Pat. It was like a 3-hour course.
เลือดไหลเหมือนแอ่งน้ำเฮ้ยระเบิดอือหือ ขาหน้า อือหือไม่เจ็บเหรอวะ
Incoming! Down! Down!
Let's go, let's go!
ทหารนี่อึดกันจริงๆ นะฮะ
Chopper's coming back around, let's go!
ยอมรับเลย
Hey, these Azerbaijanis are all right, huh?
โอเคบริษัทอะไรเนี่ย บิ วคูเหรอ
Come on, in! You're gonna be okay, Dunn.
บูคุอะไรวะเนี่ย
You're gonna be okay. We're gonna get you out.
บาคุ
You're gonna be okay.
บาคุฮ่า
It's gonna be okay.
บาคุ
It's the boss, man.
อ๋ออย่าบอกนะว่าให้
You're damn right it's gonna be okay.
เราเป็น พนักงานขับรถเอา
Let's go!
แล้ว
Recker, take the wheel!
โอ้โหโอเค ตอน นี้ให้เรา
Fortress, this is Tombstone.
ชนไปเลยนะฮะ
Our evac is gone. Need another way out.
อย่า รีรอมันไม่เปิดให้เรา
Do you copy?
โอเคโอ้มีเพลงด้วย ไอ้รถคันนี้ที่เราตกไปในแม่น้ำครับ อย่าให้รถเสียการทรงตัวเด็ดขาดนะฮะ เพราะหลังๆมัน
Copy, Fortress, en route.
จะ
Where's the chopper?
มีแบบลุ้น ระทึกด้วยแล้วก็แล้วแบบ
Don't know, I'm looking.
Shit, my leg.
ระบบรถเนี่ยคล้ายๆ Watch Dogs เลยคือ drift ง่ายมาก
My wife's gonna kill me.
โอ้ยฉันตัดขา
Done.
ไปฆ่าฉันเถอะ
Breathe slowly. You'll be fine.
เหมือน น่าจะทรมานมากนะ
We'll get you home.
ฮะ
You're gonna be fine.
แต่ผมก็ทรมาน เพราะว่าแบบ
If the intel we got is right about Admiral Chang
โดนตัดขาและเลือด ไหลจอกๆขนาดนั้นแบบ
and the Russians,
ไม่ไหวอะไม่ไหวเลย อะแบบ
none of us is going home.
โอ้โหปล่อยกูไปเถอะไม่ก็เอาแบบ
Anyone else here in the open bars and Dixie?
เอาปืนมาแบบ headshot เลยอะ
Here it comes!
โอ้โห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 
Recker, can we shake it?
นี่ไงที่บอกว่าอ
Not fucking likely.
ย่าให้รถ เสียการทรงตัว
Dunn's not gonna make it. Go, darn it!
เชื่อหรือยังครับ เสียทีนี่ไปหมดเลย
Oh, fuck, man. Brilliant. This fucking driving.
เออเอ้าพวงมาลัยเอ้าอะไรวะเซ็งอะท่านผู้ชมที่ดูผมก็อย่าเพิ่งเซ็งนะฮะ ผมก็เซ็งพร้อมๆกับคุณเลย อะไรวะเนี่ยโดนนิดๆโดนหน่อยๆ Battlefield ฮะ
Fortress, this is Tombstone. Our evac is gone. Need another way out.
กากขนาด นั้นเลยเหรอน้อง
Do you copy?
ยี่ซิ่งแล้วล้านแรงม้า ไม่เอาที่วงอธิบายอะไรแล้ว วันนี้พยากรณ์ว่าฝน จะตกอย่างแน่นอน
Copy, Fortress, en route. Where's the chopper?
Don't know, I'm looking.
ในเกมนะฮะ
Shit, my leg.
ในชีวิตจริงก็ตกแฉะเลย ไม่ต้องรดน้ำ ต้นไม้เยี่ยม
My wife's gonna kill me.
Done. Breathe slowly.
โอเคไป แล้ว
You'll be fine. We'll get you home. You're gonna be fine.
If the intel we got is right about Admiral Chang and the Russians,
โอ้ย เบรกนิดเบรกหน่อยเสียการ
none of us.
Come on, we're gonna lose him.
ทรงตัว
Anyone else here in the open bars and Dixie?
เซ็ง ว่ะ แม่งง่ายกว่า Watch Dogs ไป ละ
Here it comes!
โอ้ย โอเค โอเค อย่าไปสนใจฮะ มันก็เพียงแค่ควัน
Recker, can we shake it?
Not fucking likely.
โอเค รีบไปเถอะเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนคนหนึง อือหือ โอ้ ฝนตกนั่นไง
Where the fuck is it? Where'd it go? You don't see it?
โอเค
Didn't see where the heck he went.
โอเค ไปไป เดี๋ยวนี้ต้องมีซิก แซกนะฮะ
There, I see it.
ส่วนเนี่ย
Get ready.
Speed up!
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
Oh,
โอ้โห
that was too close.
ไปแล้ว
Step on it, damn it!
โอ้ มีทำบ่อน้ำมัน หลบครับ
It's lining up!
ซ้ายขวา ซ้ายขวาครับ ใช้โปรครับ สูตรโปรพี พี
Oh, fuck no!
โอ้ fuck man โอเค แล้วก็
Burn those motherfuckers!
ไปยิงมันเลย ไปเผามันซะ พวกนั้นน่ะ ไปพวกนั้นซะ ไอ้แม่เรียบร้อย ไอ้ตืด ไอ้ตืดจุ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 ดไอ้ son of a bitch ทำไง ตกน้ำ <laughs> ตามคอนเซปต์ แฮะ โอเค แล้วก็มีโทรศัพท์ขึ้นมาแบบกันน้ำ
Tombstone retrieved the intel.
เย็บ
And
ก็เนี่ยแหละ คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำไมเราถึงได้
Russians would be loyal to Admiral Chang.
<coughs> ได้มาขับรถแล้วทำไมถึงตกเนี่
Confirms the report from our asset in China.
ยฮะเพราะว่า การเสียหลักการทรงตัวของเครื่องบินเนี่ยมันทำให้เราตกลงมาก็เลย
There's writing in the
มันบังถนนถ้าเราชนก็คือตายกันหมด ก็เลยบอกว่า ให้ Thunder Beach ไอริสมันก็เลยหักหรือว่าเราหักวะจำไม่ได้ สำหรับ part นี้หรือว่า Mission 1 ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ของครับ VeryNoob theGamer รักทุกคน